สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ 20 กันยายน 67 ครับ เอาคลิปนี้ก็มีแนวทางตัวเลขปู่38เด้อครับพี่น้องครับ งวดบ่หันไปแต่เสียดายครับพี่น้องเนาะ เลขหลักสิบเพิ่นหลังจากที่เก่ามาเชียร์ก็ เบิ่งมาหรือว่าลงให้พี่น้องซี่ก็เห็นว่าเขาดีเด้อครับผมบ่ว่าจะ ให้0ออก 06ครับผมให้6ออก67ครับ แล้วก็มา ล่าสุดครับพี่น้องจังใดคือหลุดไปลงล่างเด้อครับผมแต่ว่าเลขล่างปูกะ นี่แหละครับผม ล่างปู่38ถือว่ามาเต็มๆเลยครับพี่น้องเนาะ73ครับ72ไม่มาครับผม ปู่38เอา ในงวดวันที่1ตุลาคม67ครับผมมาตามต่อแนวทางตัวเลขกับปู่38เด้อครับผมไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะ หลักสิบปู่ก็มีหลายสูตรเด้อครับผมเดี๋ยวปู่จะเอามาให้พี่น้องซี่ได้เบิ่งได้พิจารณาครับผมพร้อมกับ เลขล่างครับผมพี่น้องซี่จะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องเนาะครับผมกับปู่38ไปเบิ่งเลขเด่นน้ำกัน ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่ ก็มาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
รู้
ปู่ครับ ก็มาเชียร์กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับ ปู่ฝนเศร้าตกไป
ตกลิบฟ้าลิ้นนี่ละ
ตกอยู่เนาะปู่เนาะ ครับ
บ่แห้งดอก
บ่แห้งหึงครึมหึงลิ้นอยู่ตลอดครับผม ครับ โอ้งวดว่าหัน เลขล่างก็มาเต็มๆเลยปู่
0 กับ 1เด้อ
ฮะ งวดว่าหันปู่ให้7เด้
0 กับ 1 0 กับ 1ว่างวดนี้
โอ้งวดนี้ เดี๋ยวปู่ เอาเลขล่างก่อนเลยนะครับผม
0 กับ 1
0กับ1นี่ว่าหันได้ยังปู่
0 กับ 1กับบ้านกับ 2 กับ 3นี่
โอ้เป็นตัวประกบ
<laughs> ผู้ก็ยังเอา 2
<laughs> ปู่มัก2เลย72เลย
โอ้
แล้วตัวได้7เด้อปู่
ฮะ
ตัวที่ได้7ว่าหันเด้ครับ
โอ้เลข7มา1ตัวเดียว
เอ้า เด่นล่าง7ว่าหันงวดนี้ได้
ตัวหนึ่ง 0 กับ 1ตัวหนึ่ง 7โอ้ 1ตัวเดียวงวดนี้
อ๋อเข้าใจแล้ว
บ้านนี้หลักสิบมันนี่44งวด45งวดละสูตรนี่บ่ทันปีจักเที่ย
โอ้ว่าหันก็ได้7มี7บ่ปู่
3 4 5งวดหลักสิบมันล่าง
3 4 5
เอา4ตัวเดียว
เอา4ตัวเดียว ว่าหันได้ยัง
นั่นแหละเอาคู่เรียกคู่ว่าหันเฮ็ดเลขขี้ว่าหัน
ว่าหันได้ยังปู
ว่าหันเลขขี้บันคู่งวดนี่
โอ้คือปูวานเนาะครับผม
คู่เลขล่างงวดนี่ลักทิพย์มัน
ครับคือจังปูวาเด้อครับพี่น้องจำได้บ่ครับผม ปูวาให้ไปเบิ่งอัน เลขหมุนครั้งสุดท้ายครับผม ถ้าอยากเบิ่ง เลขลางเนาะปูเนาะ
หลักร้อยครั้งที่สี่หลักร้อยครั้งที่สี่
ร้อยครั้งที่สี่
มันคู่งวดนี่เลขคู่
ออก 40
หาควันมันขี้
ครับผม โอ้โหคักอีหลีจำได้บ่ครับพี่น้อง
งวดเดียวชี้ตัวเดียวเลย
<laughs> ป้าตัว
เอาไปใส่ศูนย์กับหนึ่ง ใส่ศูนย์กับหนึ่ง ทีหนึ่งมักทีหนึ่งแห้งกอ
40 41
ไปมักที่ศูนย์ก็ได้
ครับ มัก40ก็ได้แต่ว่าปูมัก41
24 งวด25 งวดนี่ละ
ตัวใดปูหลักสิบหลักสิบนี่
หลักทิพย์มันหลักทิพย์ลัง
ครับ
3 4 5
3 4 5
มันเนี่ยเลขบนบันเนี่ยสูตรนี้ว่าท่านผิดแค่นี่หาตัวมาสามตัว
จะ ปูเบิ่งแล้วบ่ครับผม
เบิ่งแล้วเห็นแล้วนี่สูตรสองนี่3 4 5 9 0มาสามตัวบน
3 4 5 9 0 3 4 5 9 0
กูเอา490ตัวเดียว
ครบ3ตัวบนเลยป่ะปู
แม่นละ
โอ้
นี่มีสูตรนี่ละถือดีผู้เอาใช้สูตรนั้นประจำตะเก้า <laughs> มันผิดแล้วมัน
ปูว่ามาใส่เนาะว่าหันเนาะ
นั่นแหละมันผิดแล้วสูตรนั้นงวงก็ผิดทีเดียวละสูตรนั้น
อันสามตัวสามตัวตัวไหนปู
ยังสูตรนี่ละสูตรสองเนี่ย หาตัวนี่
สามตัว
4 4 9 0
490
นี่3 4 5 9 0เอา90ตัวเดียวเลย
90หรือว่า490นี่ป่ะปู
นี่ละสูตรสองเนี่ยมันถือดีกว่าโม ไปมักไปก็ใส่เลยมัก94ก็ได้มัก
ก็
<laughs> ทับเอา
วิ่นในนี่นะปู
490นี่แหละคู่นี่แหละให้คู่เดียว
490คู่เดียว
คู่เดียวนี่แหละ
4บน 4 ล่าง
มักกลับไปนั่นแม่ละ94ก็ได้
94ก็ได้
นี่แหละมีเท่านี้ละ
49 94ก็ได้
ปูสูตรอัน0กับ1ปูมักหนึ่งตัวเดียวแล้วมัก เอาตัวคู่ใส่เท่านั้นเลข แต่ว่านักที่หนึ่งตัวเดียว
มันจะเป็นคู่ขี้เนาะปูเนาะ
แม่นละ41 81 61 21ไปกัน <laughs> ปูมักที่หนึ่งตัวเดียว
เอิ้นว่าหลักสิบปูได้4โอ้ได้หลัก
มันทีเด้มันทีตัวเดียว
มันติดเลขคู่คือ4
0กับ1มา ตัวหนึ่งเด้อไพ่เจียวตัวใดก็ได้
ว่าหัน2กับ3
2กับ3มาหั่น
มา3ปู่มัก2
ห้าก้อนก็9กับ0มันก็ออก 06 บนแล้วก็9
9กับ 0
94
อ๋อมันไปบนล่างได้ตัวนี้
นั่นแหละมันหัวกระมาเนี่ยมันเป็นบนน้ำสองเที่ยล่ะ
อ๋อมันขึ้นไป
แต่กี้มีแต่ล่างอย่างเดียว
ครับ
มันเป็นบนน้ำแล้ว
ปู่ก็แล้วศูนย์ไปบนน้ำไปส้นบนน้ำ
ถือ เรียกหน่อยเขาก็ถืออยู่ว่าหัน
แม่นแล้วปู่มีอยู่72กับ73หนึ่งเนาะ
เรียกหน่อยเรียกเล่าก็ถือเลยเรียกเล่า
เลขเก้ากับเขาดีติปู่
เรียกเล่าก็ถือ
งวดนี้เด่นตัวใดปู่
ฮะ
เลขเล่าครับผม
เลขเล่าปู่มัก0 04 05นี่ล่ะ
เลขเล่าคุณบอกครับ
เลขล่าง93เลขเล่าเลขล่างเล่า93
04 05บน
นั่นแหละ
ล่าง93ฟังไว้เด้อครับพี่น้องก็มาเชียร์บ่ได้ลงคลิปให้ ก็คือฟังในคลิปนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวจะปล่อยให้พี่น้องซี่เบิ่งเลยนี่ในมื้อนี้ล่ะ เลขล่าง ถ้าเด่นน่ะปูตัวเด่นมันนี่
ฮะ
ตัวเด่นงวดนี้ เด่น
โอ้
ล่าวนี่เด่นตัวใด
เล่าปูมัก04นี่แหล้ว
โอ้มัก04
เลขล่างมันเป็นล่างแต่สูตรนั่นก็ได้93
ครับ93เอาแจมล่าวนำครับผม
เลขอันหลักสิบล่างนี่บ่ทันที่จะเสียดอก20
ถ้าปู
24งวดแล้ว
24 งวดครับผม ถ้าปูว่าบ่ทันผิดจักเที่ยบัดนี้มันจะไปถูกบังคับให้ว่าเป็นเลขคู่มันก็มีตัวเดียว เห็นบ่ปู่
นั่นแหล้วคู่ตัวเดียวเนี่ยปูเน้นใส่ตัวเดียวไปสมัคร40 41ก็ได้เด้อ1กับ0กับ1มาตัวหนึงอยู่แล้วล่างน่ะ
สูตรนี้ก็บ่ผิดจักเที่ยอีก
บ่ผิดอีก
<laughs> เอา
นั่นแหละ
นั่นล่ะครับผม หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ 41
ใจรอด ไปมัก 40ก็ได้41ก็ได้ สองตัวนี้ละ
ครับ ครับปู บนกับ490หรือว่า4994
นั่นละ
นั่นแหละครับผม
ครับผมปูมัก90ตัวเดียวละ490รอด
ครับ
กลับไปน้ำแน่ละ94
ปูนะวนวินอยู่ในนี่ล่ะ490 049
นั่นละ
ครับผม เอา ก็มาเชื่อก็จะรบกวนปูสำนีเด้อปู
มันนั่นก็ถือว่า
ครับโอ้ดีใจน้ำปูอยู่ มาอีหลีได้เลขล่างนี่ครับอีหลี ครับ ก็จะรบกวนปูสำนีกราบขอบพระคุณปูกราบนมัสการครับ
เจริญพรโชคดี
สิมาเบิ่งโค้งสุดท้ายอยู่เด้อปู ครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ ปู่ก็แถมลาวให้พร้อมเด้อครับพี่น้อง 04 05 กับ 93 ล่างครับ 04 05 บน เอามารัฐบาลไทยครับพี่น้องเนาะ ครับ หลัก 10 ล่างครับพี่น้อง งวดว่างหันปู่ว่าจังใดก็เป็นคี่ เพราะว่าหมุนครั้งสุดท้ายครับผม หมุนครั้งที่ 4 ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นเบิ่งจากตรงนี้ครับผม เพิ่นก็เคยบอกสูตรอยู่ จะเป็นตัวกำหนดเลขล่างครับผม หลัก 10 ล่าง ว่างหันเป็นเลขคี่เด้อครับผม งวดนี้เป็นเลขคู่ครับผม 408 ครับผม เลขหมุนครั้งสุดท้าย ก็มาชนกับเลขหลัก 10 ปู่ 3 4 5 ก็คือชน 4 ครับผม ชนเลขคู่ครับ เลขล่างที่เป็นตัวเด่นตัวประกบจะเป็น 0 กับ 1 นะครับพี่น้อง ว่างหันได้ 2 กับ 3 ประกบก็สิเป็น 40 41 ครับพี่น้องเนาะ สองคู่เน้นๆ มาที่เลขบนครับผม หลัก 10 บน หรือว่าเลขมาครบ มาครบบนก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ ห้าตัวมาครบบน 3 4 5 9 0 ครับ แต่ว่าส่วนตัวปู่มัก 490 ครับ 4994 หรือว่า 90 นี่แหละครับพี่น้องครับ มีเท่านี้ครับผม เอา ก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นแนวทางตัวเลขของปู่38 ครับพี่น้องเนาะ ปู่มัก 41 เด้อครับผม มัก 41 ครับ ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกับ ท้ายคลิปนี้ 9มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 67 สวัสดีครับ